สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องโน Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวการ์ด Evo นีออน เอลิเซ่ นะ ไอ ดี นี้ไม่ใช่ ไอ ดี ผมนะครับผมยืม ไอ ดี คุณฟ้าเข้ามานะไปเราไปดูความสามารถของการ์ดนี้กันนะ ความสามารถที่หนึ่งนะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามก่อสร้างแลนด์มาร์กนะก็จะมีโอกาส สามสิบห้าเปอร์ที่เราจะตื่นนะครับเมื่อเราตื่นแล้วนะครับเราจะมีโอกาส แปดสิบเปอร์ยกเว้นข้ามทางถ้าเราไปตกพื้นที่ว่างนะครับมันจะสร้างแลนด์มาร์กทันทีนะถ้าไม่แสดงผลจะบวกเพิ่มทีละ สี่สิบเปอร์นะครับเมื่อเริ่ม turn ของฉันก็จะมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เคลื่อนย้ายแม่เหล็กไฟฟ้าไปข้างหน้า แปด ช่องหมดแล้วความสามารถที่หนึ่ง มาตอนนี้ความสามารถที่สองนะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามก่อสร้างแลนด์มาร์กก็จะมีโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์ยิงระเบิดตามใจชอบนะถ้ายิงไปตกเมืองของฝ่ายตรงข้ามก็จะทุบทำลายถ้ายิงไปตกแลนด์มาร์คของฝ่ายตรงข้ามก็จะทาสีแลนด์มาร์คของฝ่ายตรงข้ามมาเป็นของเราสอง turn นะแต่ถ้าฝ่ายตรงข้ามใส่การทาสีมาเราก็จะมีโอกาสที่จะยิงระเบิดไม่เข้านะครับผมเมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันใน turn ของฉันก็จะมีโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์ recharge นะครับ recharge นี่ก็จะฟื้นฟูความสามารถของการ์ดหรือจี้ที่จำกัดครั้งที่เราใช้หมดไปให้กลับคืนมา ได้ใช้ใหม่นะครับผม มีโอกาส สี่สิบห้าเปอร์ป้องกันขังคุกจากฝ่ายตรงข้ามนะทำให้แสดงผลจะบวกเพิ่มทีละสิบเปอร์นะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับ warp สองครั้งขึ้นไปภายในหนึ่ง turn ก็จะมีโอกาส แปดสิบเปอร์ส่งฝ่ายตรงข้ามไปยังเกาะร้างใช้สองครั้งนะ มาตอนที่อัญมณี skin นีออนเอลิเซ่นะครับความสามารถของน้องนะเมื่อตกพื้นที่ของตัวเองหรือก่อสร้างก็จะมีโอกาส สี่สิบห้าเปอร์สุ่มสร้างแลนด์มาร์คตรงพื้นที่ว่างที่อยู่ใกล้นะมันสุ่มสร้างคล้ายๆกับ costume ของพริวนั่นเองนะครับผม ส่วน buff ของน้องนะครับถ้าใครอัพการ์ดเต็ม สามสิบ ภายในวันที่ สิบ นะครับจะได้รับ buff แถบเขียวเนี่ยสามสัปดาห์นะแต่ถ้าใครอัพหลังจากนั้นจะได้แค่สองสัปดาห์นะครับความสามารถของ buff นะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับก่อสร้างแลนด์มาร์คก็จะมีโอกาส แปดสิบเปอร์ที่เราจะได้แลนด์มาร์คด้วยได้สามครั้งนะครับถ้าได้ครบสามครั้งแล้วมันก็จะหมดไปนะครับ เมื่อก่อสร้างก็จะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เลือกย้ายกลับพื้นที่ของฉันนะ เส้นจะเล่นก็มีนะครับหลุมดำย้าย dimension เวอร์ชัน dark นะ ปืนหมัด power แมวเหมียวเวอร์ชัน dark หมวกอักชิวเวอร์ชัน dark และก็โดรนบริการหุ่นไลกาเวอร์ชัน dark เดี๋ยวมาดูกันนะว่า Evo Neon Elise เอาไปเล่นแล้วมันจะสู้ชาวบ้านก็ได้หรือเปล่านะครับผม เราลองไปเล่นลีกกันดูเนาะแต่ว่าวันนี้ลีกมันเป็นด่านเมิร์แลนด์นะครับ ด่านเมิร์แลนด์เนี่ยพื้นที่มันกว้าง <laughs> ไม่รู้ว่ามันจะ จบวิกไวหรือเปล่านะครับผม มา เจอกับ ผีเสื้อสมุทรนะ ผีเสื้อสมุทรมาในหมวก ไทเทเนียม Discharge หรือหมวก Discharge ไทเทเนียมนะโดรกปี้ super dimension โล่พิทักษ์ราชาที่ถูกเนเทศแล้วก็สวิตหลุมดำโล่โอ้โหยังโหดเลยทุกคน เขามี การ debuff ไหมเนี่ย มีการสาบไหมไม่มีนะทุกคนไม่มี ทีเด็ดของเราก็คือสาบสาบเสร็จแล้วเราก็จบวิกนะหรือเราจะล้มเขาก็ได้นะครับ ตื่นยังเนี่ยตื่นแล้วนะครับตื่นแล้วถ้าตื่นนะมันจะกางปีก อ่า โดนก๊อปปี้นะครับโดนก๊อปปี้ติดนะ โดนก๊อปปี้ที่เป็น buff นะ ใช้ไปแล้วเดี๋ยวนะอ่า
สอง
อยู่ไหนเนี่ย อ่าใช้ไปแล้วหนึ่งนะเหลือสองนะครับ
แค่สำเร็จ
อ่านี่นะใช้ไปแล้วอ่า เคลื่อนย้ายแม่เหล็กไฟฟ้าไปข้างหน้าแปดช่องนะไปดีไหม ไปเลยเนาะฟาบ สร้างไม่ได้นะมันติดเอฟเฟกต์ของผีเสื้อสมุทรนะครับเดี๋ยวเราจะอ่าถอยผ่านเพื่อจะสาบนะครับเพื่อจะสาบฝ่ายตรงข้าม สาบหรือชกก็ว่ากันไปเออ
สิบ
ฟับสาบนะครับสาบอ่าหมัดไม่เหมียวชกเนาะแล้วก็สาบอ่าเนี่ยเราแปลงร่างตกพื้นที่ว่างมันจะสร้างแลนด์มาร์คให้เราทันทีนะ อ่าผมเอาหลุมดำวางจากนั้นผมจะเตะเขา <laughs> ไม่ล้มละเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่วิกแล้วผมจะล้มเขาเลย
สิบสอง
ขโมยเงินเตะเลยนะครับ ฟับ recharge นะอ่าพอ recharge ปั๊บ ไอ้ดวงกระปี้ที่เราใช้ไปหนึ่งครั้งมันก็จะกลับมาสามทับสามเหมือนเดิมนะ หลุมดำอ่าหลุมดำ dimension ไม่ไปอ่า ไม่ไปมุมไปไม่พิเศษเนาะอ่ามาฟับ
สาม
อ่า
รถไฟใต้ดิน
โชว์ สร้าง landmark นะเอ้าไม่ไปมุมหรือพื้นที่พิเศษเลยนะหลุมดำไม่ติดด้วย จ่ายให้เรานะครับสบายสบายเมืองไม่แพงนะ เบิ้ลไปว้าว สร้างสเปรย์ ถอยกลับหลังหวานสเปรย์มานะ กันเราทุกคน <laughs> กันเราแล้วอ่าดวงกระปี้ติดนะ ดวงกระปี้ที่เป็นบัฟนะครับ ง่าย ถอยห้าไป วาบไหมใบแดงนะใบแดงนะครับ ตกหลุมดำเด้งกลับมาอืมถอยต่อไหมเนี่ย อ่าไปข้างหน้า เราไม่ไปนะเดี๋ยวเราจะ เราจะชกเขาอ้าว <laughs> โอ้ หมัดแมวเหมียวไม่เดินหน้าถอยหลังนะขโมยเงินไหมขโมยเงินนะครับขโมยเงินเออ ไปมุมแล้วไปนี้พิเศษเอ้ยเอาหลุมดำวาง เอาหลุมดำวางฟาบจากนั้นเราก็ อ้าวถูกสลับหลุมดำไปนะครับ
ใต้ดิน
ฟาบอืม recharge ใหม่เออ เดี๋ยวเราจะสาบเขาหรือไม่ก็เตะเขา
สามารถเลือกอาคารที่จะ
เมินได้ไหมไม่เมินแล้วกันนะ เราไม่สร้างหลุมดำ เราไม่สร้างหลุมดำเพราะเขามีสลับหลุมดำเอ๊ะหมัดแมวเหมียวไม่ติดนะ ไม่เดินหน้าถอยหลังสาบก่อน
สิบสอง
สาบทีนึงเออเสียโค้งป้องกันนะเออทีนี้เราจะ ถอยอะไรดีนะ ถอยสิบเอ็ดได้ไหมนะถอยกับหลังนะฟับได้นะครับ ขโมยเงินเตะเออ
สามารถเลือกอาคารที่
อ่า ฟับเมิดไปทีนึง ดีไหมเนี่ย <laughs> ตัดใจเมิดเนี่ยคือดีไหมเนี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอาหลุมดำวาง ไปมุมไปนี่วิเศษ อ่า เดี๋ยวเราจะไปรอเตะเขา เคลื่อนย้ายไปในแถวแล้วเราก็จะสร้างแลนด์มาร์กด้วยเออ ปล่อยฟับ ทาสีแล้วด้วยนะโอ้โห เดี๋ยวนะ <laughs> โดนสาบอยู่ยังทาสีเราได้เว้ย แค่ตกเอฟเฟกต์ของเขาเนี่ย อ้าว
สิบสอง
ถอยสิบสองมาตกแลนด์มาร์กเราตัดการมัน โอ้โหเยี่ยมไปเลยทุกคนตัดเจ็ดสิบห้าไม่ตัด อืม แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ง่าย ถอยก้าวไปนะ สร้างแลนด์มาร์ค เหมือนระเบิดจะลงนะครับเหมือนระเบิดจะลงนะแต่ว่าก็มีการทาสีไง เขามีการทาสีนี่อยู่ในนี่เออเดี๋ยวเราจะ ไปตรงนี้ฟาบ อ่า
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
ลงเมืองของเราป่ะฟาบอืม แล้วเราจะเอาหลุมดำออก ฟาบเออไปมุมไปที่พิเศษ ไปดีไหม ไปก็ได้ <laughs> เออ
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
ฟับเออเอาตรงนี้ออกก่อนจากนั้นเราก็จะทอยผ่านเพื่อสาบนะ เบิร์นอยู่ อ่า ขโมยเงินป่ะหลุมดำบางสลับหลุมไปนิดนึงโอ้โห ไม่ไปไม่ต่อยกับหลังอีกโอ้โห โธ่ไม่อวยเลยทุกคน เออ เบิร์นสองได้ไหม สร้างเงินมาอีกแลนจะโดนขังคุกไหมเนี่ย ไม่โดนขังคุกนะไปมุมไปที่พิเศษหลุมดำบางก่อนหลังก่อน ไม่ไปเดี๋ยวโดนใบแดงถอยกลับหลังหน่อยเออซื้อเลยซื้อเลย ซื้อเลย อยากเตะพี่เสื้อ <laughs> เออเตะมันปากเข้าไปเอ้า
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
โห ถ้าเราก่อสร้างจะโดนขังคุกไหมเนี่ยอ่ะลองดิ ไม่ขังคุกนะไปมุมไปนี่พิเศษ สลับหลุมดำ ไม่ไปไม่ไป อืม ฟับ กันขังคุกทุกคนอ่ากันขังคุกนะขังคุกไม่ได้ขังคุกไม่ได้ ยังไง
สิบสอง
อืมวาบไหมวาบนะ ขังคุกไหมเนี่ย อัดขังคุกไปแล้วดูดหน้าหลังสามช่องทีนึง ฟับยกเว้นนะยกเว้นนะเราเรายังตื่นอยู่นะ เรายังตื่นอยู่เหมือนจะตื่นสองเทิร์นปะ ถอยก้าวไป เอาเปล่าวาเปล่า อืมไม่มีอะไร
ฉันแล้ว
ไปข้างหน้า
ขยายสองแท่งสำเร็จ
<laughs> ไปไม่ได้ถ้าไปนี่ ไปลงเอฟเฟกต์จะโดนเสาแตะไปตรงนี้ไปนี่ไปนี่เออ แล้วก็เปิดโอลิมปิกหมัดแมวแมวมาเฮ้ยกว่าจะมาให้นะ เบิร์นไปทีนึง ชกขโมยเงินซับไม่ซับนะเออ
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
เดี๋ยวเราจะไปลงเมืองเพื่อจะชาร์จโล่จากหมออาคิวอ่า recharge ด้วย recharge recharge เอาหลุมดำวางก็ล้าง
สามารถเลือกอาคารที่จะ merge ได้
ไม่เมิด <laughs> เดี๋ยวมันทาสี
ตาฉันแล้ว
อ่าถอยกลับหลังใช่ไหม สิบสองได้ไหม สิบสองได้นะขโมยเงินซับอืม หลุมดำมา หลุมดำวางก็ล้าง
แล้ว
หมัดแมวแมวไม่ออกเยี่ยมไปเลยทุกคน อืม อ่าสร้างกันมาร์คไปมุมไปนี้พิเศษหน่อยโอ้โหไม่เอาอะไรเลยอ่ะ <laughs> โอ้ย อ่ะหยุดแปลงร่างแล้ว น่าจะครบสอง turn ละ โอ้ สุดยอดเลยทุกคนนี่โดนสาบยังดอยเบิ้ลได้
แลนด์มาร์ค
ตื่นไหมเนี่ยระเบิดลงมาทีนึงนะอ้าวระเบิดลงนะครับระเบิดลง
สร้างแลนด์มาร์ค
อืม ยังไง ถอยสองไป ทาสีแลนด์มาร์กเรา อืม เราจะทำยังไงเนี่ย เราไม่มีทาสีด้วยอะ ต้องล้มเขาอะเนาะ
เจ็ด
ถอยเจ็ดไปนะครับวาร์ปปะเนี่ย อืม วาร์ปนะ
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
ฮะ ยังไง ถอยต่ออืมถอยต่อนะครับถอยต่อ ถอยซอกไปจะมาขังคุกเรานะ กันขังคุกอ่ากันขังคุกออกนะ ดูดลมมาทีนึง ยังไงเนี่ย
ตาฉันแล้ว
อ่าตาฉันแล้วตาฉันแล้วเออ ไปไหนดีจ๊ะ <laughs> เราอะ อ่า ไม่ไปแล้วกันเดี๋ยวเราจะถอยผ่านสาบเขา เบิร์นไว้ลูก เบิร์นได้นะ ซับเออ อืมทำไงจบนี้ก็จบไม่ได้อีกเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ปั๊บอืม recharge ไปมุมไปนี่เสร็จไหมไปนะครับไปหลุมดำมาไหมเนี่ย หลุมดำมานะหลุมดำมาฟับเออมามาเมิดมาเมิด
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
ขึ้นย้ายไปแถว
สามารถเลือกอาคารที่จะ
เมิด
merge ได้
เอาหลุมดำวาง
แผนสำเร็จ
ฮะ <laughs> ไม่เดินหน้าถอยหลัง ไม่ถ้าไม่เดินหน้าถอยหลังมันก็ไม่เตะเนาะหมัดแมวเหมียวเนี่ยอยากเตะเขาเหลือเกินเออ
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
ขึ้นย้ายไปในแถว
สามารถเลือกอาคารที่จะ
ไม่เมิดนะ
merge ได้
หลุมดำวาง
ตาฉันแล้ว
เออเดินหน้าถอยหลังอย่าเบิ้ลนะ เออไม่เบิ้ลนะเตะ ปักเข้าไปนึงเอ้ยลงคูณแปดสิบด้วยทีนี้แหละเธอเอ้ย
ยอด
อืม ยังไง โอ้โหทุกคนสุดยอดไปเลย นี่ขนาดโดนสาบอยู่ยังทอยเบิ้ลได้อ่ะ
สิบสอง
สาดสเปรย์มา อือตื่นไหมเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค
ไม่ตื่นนะบวกไปร้อยเปอร์ไปละ <laughs> อ๋อสุดยอด ร้อยเปอร์ไปเลย
สาม
อืม
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
กันขังคุกอ่ากันขังคุกนะไปข้างหน้าไปดีไหมเนี่ยไม่ไปเนาะเดี๋ยวเราจะถอยกลับหลังอ่าถอยกลับหลังนะ เบิร์นไว้ลูก เออ สามทีนึงเออ ไปมุมไปนิเศษไหมไม่ไปนะครับ auto หนีไปแล้วทุกคน auto หนีไปแล้ว สิบสองได้ไหม
สิบ
ออกสิบนะเตะ ปักเข้าไปนึงโอ้โหลงคูณแปดสิบด้วย
ไม่นะ
อ่ะ เรียบร้อยเอ้าอ๋อเรียบร้อยนะเรียบร้อย
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอด
มา เจอกับ อ่าอีโวไนกี้นะถอยก่อนได้ไหม
เย้
ถอยก่อนนะครับถอยก่อนเอากันวิกมาไหมไม่ได้เอากันวิกมานะครับ
สร้างเมืองใหญ่
ไปข้างหน้าไหมไปข้างหน้านะไปข้างหน้า ไปข้างหน้า เอาตรงไหนดี ลองมาตรงนี้ไหมปั๊บ
สร้างแลนด์มาร์คสร้างแลนด์มาร์ค
อ่า recharge นะ สุ่มสร้าง landmark ด้วยทุกคนอ๋อเคลื่อนย้ายแม่เหล็กไฟฟ้ามันก็สุ่มสร้าง landmark นะอ้าวโดนกระปี้เขาติดนะ อืมโดนกระปี้เขาติด อ่า ไปไหนดีอะ <coughs> ไปข้างหน้าไหม ไปข้างหน้าไปข้างหน้า เบิร์นได้อยู่เบิร์นได้อยู่ ฟับก่อสร้างสุ่มสร้างแลนด์มาร์คอ่า อืม
สอง
เคลื่อนย้ายไปในแถว เคลื่อนย้ายไปในแถว ดีไหม เอาตรงนี้ละกันฟับ อ่า สุ่มสร้างแลนด์มาร์คอู้สุ่มสร้างแลนด์มาร์คดีอยู่นะถ้าทอยสามได้นะทุกคนสาม ได้นะเดี๋ยวไปลุ้นสุ่มสร้างแลนด์มาร์คถ้ามันสุ่มสร้างแลนด์มาร์คเราก็จะจบ one turn ได้ มา สี่สิบห้าเปอร์สุ่มสร้างแลนด์มาร์คหน่อย สุ่มสร้างแลนด์มาร์คหน่อย สุ่มสร้างแลนด์มาร์คหน่อย one turn ไปเลยครับ มา เจอกับ
มาดูกันว่าใครจะ
ผีเสื้อสมุทรนะ ตำนาน ยังโหดทุกคน ใส่หมวกระเบิดมาด้วยนะใส่ รองเท้ากักขังยูนิคอร์นมาใส่เกาะลอยฟ้าหลุมดำมาแล้วก็ใส่ โดนพิทักษ์วิกตอรี่มาก็ใส่จี้กันวิกมานะ เรา ไปข้างหน้าก่อนไหมไปข้างหน้าก่อนไปข้างหน้าก่อนแปดช่อง โชะสร้างแลนด์มาร์คแรกเตือนด้วยใบแดงนะ เรา เราจะหลบไปไหนดี
สอง
อ่าก่อสร้างสุ่มสร้างแลนด์มาร์คไหมเนี่ย อ่ะกลับเมืองอ่าอันนี้ก่อสร้างแล้วกลับเมืองนี่คือ buff นะครับก่อสร้างแล้วกลับเมืองคือ buff นะ
ฉันแล้ว
ชาร์จโล่ อ่า เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะหาที่หลบก่อน ฟับ เคลื่อนย้ายไปในแถว เดี๋ยวเพิ่งก่อสร้างไหมถ้าเราก่อสร้างกลัวมันสุ่มสร้างแลนด์มาร์คแล้วมันไม่กันขังคุกอะ ถ้าไม่กันขังคุกดันโดนขังคุกมาเสียหายนะครับเพราะฉะนั้น ปล่อยไว้ก่อนเราเนี่ย กะจะล้มเขาเลยนะครับ ถ้าเจอผีเสื้อสมุทรนะ ถ้าเจอผีเสื้อสมุทรเนี่ยเราเล่นได้ทั้งล้มทั้งวิกนะ
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
อืม ฟับอ่าตื่นแล้วนะตอนนี้ตื่นแล้ว ฉันตื่นแล้ว สร้างสเปรย์ ถอยสามใบ อืม ดวงกระปี้ผมติดปะเนี่ย เหมือนดวงกระปี้จะติดนะ ยังไงเพื่อน
ตาฉันแล้ว
ไปข้างหน้านะครับไปข้างหน้าอ่าไปข้างหน้า ไปข้างหน้าเดี๋ยวนะเราจะไปไหนดีปั๊บเออรีชาร์จ Recharge recharge เอาหลุมดำวาง ถอยกับหลังนะครับถอยกับหลังอ่า ถอยสิบได้ไหม ออกสิบสองเลย อ่าขโมยเงินชกโอ้มีการขโมยเงินด้วยแจ๋วแจ๋วแจ๋ว สาบลูก <laughs> สาบ จงเป็นหุ่น สาบเองนี่แน่อ่าตกเมืองสุ่มสร้างแลนด์มาร์กนะ อ่าถอยห้าดีไหม ห้าห้าห้า ออกสามไม่เป็นไรเตะทีนึงมับโอ้โหลงเมืองถูกอะ ฟาบสุ่มสร้างแลนด์มาร์กนะเมิดดีไหมเนี่ยเมิดสักทีดิแล้วก็หลุมดำช้อนเออ
ขยายสองแท่งสำเร็จ
ตกเมืองเราฟับตัดการ์ดมันเจ็ดสิบห้าเปอร์ อัดเออเจ็ดสิบห้าเปอร์ไม่ตัดอีกแล้วทุกคน <laughs> ปุ่มกดอยู่ไหนเนี่ย กดกดได้ไหม อืมไม่ตัดเลยนะเจ็ดสิบห้าเปอร์ ฟับ อ่า ยังไง กับดักวาง ใบแดงนะ เนเทศนะครับ เนรเทศวาร์ปครั้งแรกเตือนด้วยใบเหลืองอ่าวาร์ปครั้งที่สองก็จะ เป็นใบแดงเบี่ยงลงก่อล้างนะแต่เขาหลุมดำไปวางก่อล้าง อ่าตกมากลับเมืองไปต่อได้อีกแม่แจ๋ว เขาน่าจะวัดน่าจะวัดวิกแน่เลย เอาเปล่าเนเทศนะอืม ยังไง เนเทศเราหมดแล้วนะสองครั้งเดี๋ยวเราต้อง recharge เพื่อกลับอ่าเอามาใช้ใหม่ ไงเพื่อน ถอยห้าไป จะมาทาสีแน่เลย ทาสีไปเออหมัดแมวเหมียวมานะเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราชกได้ไหมเบิร์นได้นะครับ ทราบไหมไม่ทราบนะสร้างแลนด์มาร์กนะ อ่า เมืองไหนแพงสุดวะเนี่ย อืม ปั๊บอืมน่าจะเมืองนี้เนาะ
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
เคลื่อนย้ายไปในแถวฟับ recharge อ่า recharge นะทุกคน เนเทศอะไรเราก็กลับมาใช้ได้ใหม่นะอ่ะฟับ หลุมดำวาง หมัดแมวเหมียวมา สาบไหมเตะแล้วก็สาบอ่ะ
สิบสอง
เอ้ยไม่สาบอืม ไปมุมไปนี่พิเศษเออ เมืองไหนแพงสุดวะเนี่ย ไปนะครับ อืม
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
ฟับอืมสุ่มสร้างแลนด์มาร์คก็สุ่มยกเลิกไปนะเออ เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราจะเตะเขาจะสาบเขา <laughs> เอาเลยเอาสักเอาสักอย่างเถอะ ยังไงสาบเถอะโอ้โหไม่สาบ
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมีกันสาบเหรอ โอ้ไม่มีกันสาบเลยทุกคนแต่ว่ามันไม่สาบอะ <laughs> หมดคำจะพูดเลย เออ หลุมดำวาง ไปมุมไปพิเศษ ไปไหนดีจ้าเราอะ ไปไกลก่อนนะมามาแถวนี้ก็ได้
ขึ้นรถไฟ
สร้างแลนด์มาร์คดีไหม ไม่เอาอะ หลุมดำวางเอาเพื่อน อืม ยังไง ลงแลนด์มาร์คของตัวเองนะ อืมเขาหมื่นนะเราจุบวิกไหม จุบวิกดีไหม อ่าสุ่มสร้างแลนด์มาร์กนะไปมุมไปหรือไปที่พิเศษไหมเนี่ย ไม่ไปนะครับไม่ไปนะหลุมดำช้อนไหมหลุมดำช้อน ไปมุมไปที่พิเศษอ้าวไปนี่หว่าเออ ฟับ เคลื่อนย้ายไปในแถวนะอ่า เดี๋ยวเราไปเอาเอฟเฟกต์ออกก่อนฟับเออ จากนั้นเราก็จะเบิ้ลนะ ทำไงจะเบิ้ลได้นะเบิ้ลลูกเบิ้ล ออกห้า
สามารถเลือกอาคารที่จะ
งามไส้
ขยายสาขาสำเร็จ
อืม ขาย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ recharge มายัง <laughs> เรา recharge กลับมายังไอ้กันวิกเอ้ายังไม่ recharge นะ ถ้าเกิดเขามาทาสีตรงเนี้ยเรียบร้อยเนี่ยแพ้เลยนะ อือหือ ถอยเบิ้ลได้อีก ทาสีถอยกับหลังไหมเนี่ยจะเพิ่งถอยกับหลังโอ้เรียบร้อยนะ <laughs> เรียบร้อยเลยนะครับ อ่ะเป็นไงมั่ง
ชนะแล้วเชียว
อีโว นีออนเอลิเซ่นะ น้องไม่ค่อยอวยเลยอ่ะ ไม่งั้นอ่ะ <laughs> เมื่อกี้ ไอ้ตำนานผีเสื้อสมุทรไม่รอดแหละถ้าเกิดมันตัดการ์ดเจ็ดสิบห้าใช่ไหม เนาะ แม่ คือไอดีก็โหดมากนะแต่ว่าวันนี้ที่ผมเอามาเล่นเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยอวยนะครับอ่ะยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะถ้าใครสนใจการนี้ก็ไปตามหามาเล่นกันได้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปละบ๊ายบาย